สามประเทศที่อยู่แล้วชีวิตดีที่สุด บริษัทฐานข้อมูลระดับโลกอย่าง Numbeo ก็ได้มีการจัดอันดับประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ส่วนคะแนนเนี่ยก็มาจากหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพ อาชญากรรม รายได้ บริการสุขภาพ หรือแม้กระทั่งมลภาวะ วันนี้เราจะไปดู สาม ประเทศที่ได้คะแนนสูงที่สุดกันค่ะ อันดับ สาม เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์มีระบบการศึกษาและบริการสุขภาพที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้ประชากรเนี่ยก็มีความสามัคคีกันสูง แต่ก็ยังเปิดรับชาวต่างชาติและอะไรใหม่ๆ เนเธอร์แลนด์จึงเป็นประเทศที่เหมาะสำหรับนักเรียนและคนทำงานต่างชาติ จากผลสำรวจในปี สองพันสิบเก้า พบว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยรู้สึกพึงพอใจกับชีวิตในประเทศนี้ อันดับ สอง เดนมาร์ก เดนมาร์กเนี่ยถูกจัดเป็นประเทศที่คนมีความสุขที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลก นี่ก็มาจากการที่ประเทศเน้นเรื่อง work-life balance มาก นอกจากนี้เดนมาร์กยังขึ้นชื่อเรื่องบริการด้านสุขภาพที่ยอดเยี่ยมด้วย บริการด้านสุขภาพของประเทศเนี่ยได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับ ห้า ของโลกเลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง สวิตเซอร์แลนด์ นอกจากบ้านเมืองสวยแล้วเนี่ย สวิตเซอร์แลนด์ยังชนะประเทศยุโรปอื่นๆในเรื่องระบบความปลอดภัยและบริการสุขภาพที่ล้ำหน้า และถึงแม้ว่าค่าครองชีพจะแพง แต่รายได้ประชากรก็สูงเหมือนกัน คือค่าครองชีพโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สามพันห้าร้อย ฟรังก์หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน แต่เงินเดือนโดยเฉลี่ยเนี่ยก็สูงถึง หกพันสี่ร้อย ฟรังก์หรือประมาณ สองแสนสามหมื่น บาท ไม่แปลกนะคะว่าทำไมคนมากมายถึงอยากไปอยู่ประเทศนี้ นี่แหละค่ะ สาม ประเทศที่คุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลก พบกันใหม่ครั้งหน้าในรายการ B-Basic รายการที่จะทำให้เศรษฐศาสตร์ที่เคยเป็นเรื่องเข้าใจยาก ให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายค่ะ